ให้ถึง
สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นมีด ของหลวงพ่อเดิม ความยาวมีดเล่มนี้นะคะ อยู่ที่8 นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ เฉพาะใบมีดอยู่ที่5 นิ้วนะคะ ด้ามนี้จะทำด้วยเขาเก้งนะคะ แต่ฝักเป็นฝักไม้นะคะ จะรัดด้วยหวายเก่านะคะ อันที่ชำรุดไปแล้วเราก็ไม่ได้เอามาทำใหม่นะคะ เพราะว่ายังมีเหลือให้ดูอยู่นะคะ ที่เป็นหวายเก่าเนี่ยค่ะ ค่ะมีดเล่มนี้ก็เป็นมีดหลวงพ่อเดิม นี่นะคะทุกท่าน ความยาวก็8 นิ้ว เฉพาะใบก็5 นิ้วนะคะ ด้ามนี้จะทำด้วยเขาเก้งนะคะ กั่นจะเป็นกั่นทองเหลืองนะคะ กั่นมีดนะคะ ชมด้านในกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะทุกท่าน ด้ามจะทำด้วยเขาเก้งนะคะทุกท่าน เป็นมีดโบราณนะคะ รุ่นนี้เก่ามากนะคะ นี่นะคะ ลายนี้ก็จะเป็น ลายนาคสมพงษ์นะคะ นี่นะคะ ใบมีดนะคะ อีกฝั่งนี้ก็จะลงอักขระไว้นะคะ เป็นลายโบราณนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ เป็นมีดยุคโบราณนะคะ มีดเล่มนี้สวยงามนะคะ กระทัดรัดนะคะ กั่นก็จะเป็นกั่นทองเหลืองนะคะ เป็นมีดยุคเก่านะคะ ยุคโบราณ ก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะ นี่นะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 094-056-7445 ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ เอาไว้พกพาติดตัวไป ไหนมาไหนนะคะ เพื่อป้องกันลมเพลมพัดนะคะ มีดเล่มนี้ พุทธคุณของท่านเข้มขลังนะคะ ได้เอาไว้บูชาพกติดตัวไปไหนมาไหนได้ มีมีดพกติดตัวไปก็อุ่นใจสบายใจนะคะ ก็เหมือนมีครูบาอาจารย์ติดตัวไปตลอดนะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ สวยงามกระทัดรัดนะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะ จะเป็นมีดโบราณนะคะ ทันหลวงพ่อแน่นอนนะคะ มีดเล่มนี้ สนใจก็โทรมาทักถามทักทายกันได้นะคะ ท้ายนี้ก็ให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ